งานเรื่องเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนไหนที่แบบว่าทำค้าขายเปิดกิจการนู่นนี่นั่นก็จะมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะค้าขายดีขึ้นนะคะ
อื
ค้าขายดีมีกำไรนะคะ
ม
อยู่รอดปลอดภัยได้ไปถึงปีหน้านะคะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าได้เศียรปู่ด้วยไง
โอ้ย
อันนี้ก็ให้บูชาปู่สัตบงกฎกันละกันนะคะ
ครับ
ก็ขอพรปู่แล้วกัน
ไม่รู้ว่ามีพี่ๆที่ไม่รู้จักบ้างหรือเปล่านะครับ
นะ ก็ส่วนใหญ่ก็คงไม่ค่อยรู้จักกันหรอก
เอาเป็นว่าพี่ๆที่ดูอยู่ในคลิปนะครับถ้าไม่รู้จักลองคอมเมนต์มาหน่อยถ้าคอมเมนต์เยอะๆเดี๋ยวแอดมินจะให้อาจารย์ทำคลิปแยกเกี่ยวกับประวัติปู่เกี่ยวกับการบูชาปู่นะครับให้นะครับ
<laughs> <clears throat> ใครที่อยากจะค้าขายดีมีกำไรนะคะ
ครับ
หรือว่าเปิดกิจการอะไรพวกนี้ให้บูชาปู่สัตบงกฎเนาะ
ครับผม
ก็ ให้นึกถึงปู่ก็ได้นะคะ
อืม
เรียกชื่อนะเรียกชื่อพระฤาษีสัตบงกฎนะคะ
ครับ
ก็ขอบุญบารมีท่านเพื่อการค้าขายนะให้เจริญงอกงามดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ขอแก้วสารพัดนึกละกัน ขอดอกบัวสารพัดนึกดอกบัวทิพย์อะไรก็พูดไปนะคะ
อืม
เดี๋ยวปู่ก็ท่านก็ให้เองปู่ก็ช่วยเองนะคะ
ครับ
ก็ให้บูชาปู่กันแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ค้าขายนะคะนะเพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกดวงขึ้นนะ
ครับ
อาจ